<laughs> อีคิวน้อยสวัสดีค่ะ พุ้นน่ะ ถือปั้นข้าว ป้าอ้อยสวัสดีนะจ๊ะ สวัสดี เช้าวันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันดีนะจ๊ะ มาเบิ่งดอกส้มโอป้าอ้อย นี่ค่ะ เอ้า ป้าอ้อยเปิดแฟลชเหรอ วันนี้วันดีค่ะ FC ค่ะ ดูดอกส้มโอสวยๆ จ้ะ แต่บ่จับลูกจ้า แนะนำป้าอ้อยเนี่ยเด้อ ผู้ใดก็ได้ เบิ่งดอกส้มโอ เป็นดอก เป็นดอก ป้าอ้อยสั่งปุ๋ยแล้วค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าสิมาฮอดมื้อใด น่าจะมาฮอดมื้อนี้แหละเนาะค่ะ เขาบอกว่าให้เอาขี้ไก่มาใส่ ป้าอ้อยสิไปเอาขี้ไก่ตรงที่ป้าอ้อยกวาดตุ้มๆ ไว้เนาะจ้ะ เพราะว่าไก่มันนอนเทิงต้นมะม่วงแล้วมันขี้ลงมา ป้าอ้อยก็กวาดตุ้มๆ ไว้ เดี๋ยวจะไปตักมาใส่เหง้ามัน ตักมาใส่เหง้า นี่ค่ะ ชะอมป้าอ้อยกำลังแตก เชฟอ้วนเพิ่นตัดแล้วมันกำลังแตก กำลังงามเนาะค่ะ ส่วนผักหวานป้าอ้อยลิใบมันออกก็กำลังแตกคือกัน นี่จ้ะ ผักหวานกำลังแตกยอด แตกยอดงามๆ เนาะจ้ะ ยอดใดมันใหญ่ป้าอ้อยเก็บออกมาให้เชฟอ้วนเก็บให้ แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวป้าอ้อยจะแกงใส่หน่อไม้เนาะค่ะ อันนี้มันยังน้อยอยู่ อีกจัก 3-4 มื้อเก็บได้ ผักหวานอ้อมบ้านอยู่ กำลังแตกจ้ะ ป้าอ้อยเอาน้ำหดมัน มันก็เลยแตก ฝนบ่ห้วยมัน ถ้าฝนห้วยมันนี่มันสิแตกเบิดเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยมาลิใบใหญ่ ใบใหญ่ๆ แบบนี้ ป้าอ้อยนั่งลิออก ลิให้มันเหลือแต่ก้าน แล้วมันก็สิแตกใบขึ้นมาเนาะค่ะ เพิ่นสิป่งของเพิ่นขึ้นมา ป้าอ้อยก็ลิ ลิ ลิ ลิออก ต้นในหัวเฮือนป้าอ้อยลิบ่ถึง มันสูง ใบมันหลายหลาย ยอดมันเลยบ่ป่ง เดี๋ยวลงไปเบิ่งแม่จันลาหดผักก่อนจ้ะ หดผักอยู่ทางใต้ก่อน เมื่อวานนี้ป้าอ้อยก่นขุมมะพร้าวได้ 17 ขุม เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะก่นต่อให้มันครบเนาะจ้ะ มะพร้าวมันมีอยู่ 27 ต้น แม่นบ่ เออ 27 ต้น เหลืออีก 10 ขุม ป้าอ้อยสิก่นให้มันแล้วเนาะค่ะเนาะ กะสิอ้อมพุ้นละจ้ะ อ้อมไปฮอดคูทางพุ้นพอดีแหละ ป้าอ้อยปลูกฝ่ายเดียวนะจ๊ะมะพร้าว อีกฝ่ายหนึ่งป้าอ้อยสิไปหาต้นกล้วยมาปลูก ป้าอ้อยสิปลูกต้นกล้วยกับต้นชะอม เรียงๆ กันไปเนาะจ้ะ ปลูกกล้วยแล้วก็ชะอม ที่แรกว่าจะปลูกมะพร้าวสองฝั่ง ป้าอ้อยคิดแล้วมันปลูกบ่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าต้นมะพร้าวมันใหญ่ ใบมันสิจอดไปหากัน มันใกล้กันโพด เพราะว่าถนนป้าอ้อยมันบ่ได้ คลองป้าอ้อยมันบ่กว้างเนาะจ้ะ บ่ได้เฮ็ดกว้างปานใด ก็เลยปลูกฝั่งเดียว อีกฝั่งหนึ่งก็ปลูกต้นกล้วยเอาเนาะค่ะเนาะ โอ้ เบิ่งมะม่วงต้นนี้กำลังออกดอก ต้นสูงทรงลงทรงลงขึ้น กำลังเป็นดอกนะคะเนาะ มันย้อนแสง เอ้า <laughs> สะอึก เดี๋ยวลงไปเบิ่งแม่จันลาก่อนเนาะค่ะ พู้นเลาะเดิบๆ อยู่พู้น จ้ะ ตะไคร้ก็กำลังขึ้น กำลังงามเนาะค่ะเนาะ แม่เราปลูก ไปกินน้ำกับยายพู้น สะอึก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 อยู่ พู้น น้ำกับยายพู้น นี่จ้า งามงาม ใบตะไคร้ติดแล้ว เอาน้ำให้มันกินนะแม่ มันสะอึกค่ะ
กินได้ ให้กินได้ เอา อ้าปาก ให้กินเป็นบ่ล่ะ เอาโกบกิน
เฮ้ย มันก็บ่ได้โง่นะ
กินอีกวะ พอ
ตะไคร้ติดแล้ว อุ้ยแม่ เขียด
เออ หลายอยู่
เขียดติ๊กน้อยนะ
เออ เขียดขาค่ำ
เออ เอฟซีเห็นบ่คะโตเขียด
เมื่อกลางคืนมันฮ้อง มึงบ่ได้ยินเหรอ
เวลาจ้ะ เขียดติ๊ก แกงแซ่บๆ เลยนี่ <laughs> อ่อมแซ่บ ตะไคร้กำลังติดเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง แม่จันลาโบกมือทักทายเอฟซีแหน่เถอะนะ ย้อนแสงแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ป้าอ้อยสวัสดีเด้อจ้า เอฟซีจ้า <laughs> ป้าอ้อยกลับกล้องเมื่อกี้นี่ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ <laughs> ปัดไปเบิ่งแม่จันลาคือเก่าเด้อจ้า นี่ เออ มื้อนี้อากาศครึ้มเนาะจ้ะเนาะ คือฝนสิตกนี่ล่ะ บรรยากาศครึ้มมาก อากาศดีจ้ามื้อนี้ ป้าอ้อยขุดหลุมบักพร้าวเพราะว่าได้ 10 กว่าขุม เดี๋ยวสิขุดให้มันรอบจนสุดฮอดอันนั้นพุ้นละจ้ะ <coughs> แม่จันลา ใส่ซิ่นหมีลายดอก อะไรเนี่ย นกยูงบ่ เสื้อลายดอก <laughs> หมีลายนกยูง ข่านี่ขึ้นยากกว่าตะไคร้เนาะ เผื่อหน่อเพิ่นสิโป่ง อันนี้อีหยังนี่แม่ ฝุ่นเหรอ
ขี้ ขี้หมู
ขี้หมูสิเอาไปใส่ต้น
ไปรองพื้นโลด
มะพร้าว
ตัวนั้นก็แม่นนะขี้หมูอะ ถูกไหม
หือ
ก็ถูก อันนี้หั่นแกบเอาไว้ปลูกเทิง
อันนี้แกบเหรอ อันนี้ก็ขี้หมู
ขี้หมูเหรอนั่นน่ะ
อืม
ยังบ่ทันละไปเอาอันนั้น อัน บอกอีขวัญซื้อล้อให้เจ้าอันนี่เด้อ จะไปเก็บขี้ควายได้ มันซื้อบ่ไหวดอก มันแพง ไปหาเก็บเอาตามที่เขาเจ้าขึ้นเอาควายไปเลี้ยงแล้วเนาะ
ล้อมันจักบาท
แม่ก็บ่รู้
โอ้ มันก็สิแพงหั้นแหละเนาะ
ใช้มอเตอร์ไซค์บ่ได้ดอก เปลืองน้ำมัน ที่ต้องไปรอบเดียว เดียวไปเดียวมาบ่ได้ บอกซื้อล้อให้แม่โลด เอาล้อน้อยเด้อ แม่บ่ไหวได้ล้อใหญ่ แม่เฮ็ด เอาล้อซ้ำปะกุ้มซื้อให้แม่ค่ะ คนลักเอาไปขายให้แม่ไปซื้อ
บรรยากาศโดยรอบจ้ะ เขาเจ้าเอาฟืน
ราคา 2,000 ปลายบ่ นี่ละล้อน้อยหั้น ล้อใหญ่มัน 3,000 กว่าพุ้นเนาะ เดี๋ยวนี้มันแพงแล้ว แต่ก่อนกุ้มซื้อให้แม่แค่ 1,200 นึง
เขาเจ้าพากันเอาฟืนเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็ต่อไปก็สิได้ดังฟืนอยู่ดอก แก๊สบ่ไหว เดือนหนึ่งเติมสองเทื่อ เพราะว่ามันถังน้อย อ้อยบ่มีแก๊สถังใหญ่ ตั้งแต่มานี่เข้าไปเติมสองรอบแล้ว
เอาแม่พันธุ์
ดังก็ต้องได้ออกมาดังพี้ เพราะว่าดังอยู่หั้นบ่ได้ ชาบูมันแพ้ควัน เมื่อคืนนี่เจ้าจุดไฟ มันอยู่ฟิตฟิตอยู่
บ่จุด ขนาดเอาออกมาจุดที่ได้นี่ค่ะ
เพราะว่าหมอเขาบ่ให้มันอันนั้นควัน ว่าปอดมันยังบ่ดี ปอดมันบ่ทันดี มันบ่นอนเบิดคืน มันฟิวฟิวฟิวอยู่
บ่จุดได้เลย มันหกไก่เขี่ย บัดหาฝนตกที่เก็บยังงอ
ข้อยเลยว่า โอ้ย ยายมึงเฮ็ดเส้นอีกแล้วเนาะ ชาบูเอ้ย ซั่นดอก
กูกวดมาที่เลย มันผัดปัด มันก็นี่แหละเนาะ มันก็ต้องไป กลางคืนมานี่ต้องมาอยากกิน ต้องมาใส่
ข้อยว่าอยู่ในฟางข้าวนี่มันสิหลาย ไปเปิดเอา
มาใส่มันบ่มีหม้อแบต หม้อแบตอันนั้นลูก มือมันแตก หน้าปัดมันอะ
อันนั้นยังบ่ทันได้สาดอยู่ มันบ่มีไฟ
แต่ว่าไฟมันยังอยู่
บรรยากาศบ้านเฮาก็ส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะ พากันหาฟืนหาหลัว นึ่งข้าว เป่าไฟ ของป้าอ้อยแม่จันลาเอาฟืนไว้หลายเติบอยู่ <laughs> เบิ่งอีคิวน้อย บรรยากาศตอนเช้าๆ <laughs> ปลาสามโตว่ายอยู่ หาซื้อพันธุ์ปลาจั่งใดก็บ่ได้ ถามกรมประมงก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ พู้น พันธุ์ปลามันมีเดือนเมษาพฤษภา ก็ต้องรอ ถ้าบ่อยากรอก็ไปเอาตัวละ 8 บาทนะจ๊ะ แต่มันก็บ่ไหว 8 บาทมันสูงเกินไป ก็รอไปเนาะค่ะเนาะ รอจนฮอดยามพันธุ์ปลาพู้นละจ้ะ คันสิเอาอันซื้ออันลูกปลาค่อที่เขาเจ้าหาขายสูบสระมาปล่อย มันใหญ่มาว่าผัดสิกินลูกปลานิลลูกปลาตะเพียนเบิด ป้าอ้อยคิดว่า ก็เลยบ่ทันได้อยากปล่อยปลาค่อลงเนาะจ้ะ ถ้าเราปล่อยปลาค่อปุ๊บ เราเอาลูกปลามาลงปั๊บ ก็เป็นอาหารของปลาค่อไปเลยเนาะค่ะ เพราะมันเป็นปลาล่ากินเนื้อกินสัตว์อยู่แล้ว พวกปลาค่อปลานั้น ป้าอ้อยก็เลยท่าซะก่อนเนาะ คันไปหาหม่องใดได้ก็จั่งไปเอาเนาะจ้ะ โอ้ แม่จันลา ป้าอ้อยกับแม่จันลาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะจ้า แล้วค่อยพบกันใหม่ แม่โบกมือลา FC แน่ แม่จันลาไปเลยค่ะ บ๊ายบาย ป้าอ้อยไปละค่ะ สวัสดีจ้า อีคิวน้อยสวัสดี อีคิวน้อยสวัสดีก่อน อีคิวน้อยสวัสดีครับ